วิธีตรวจ Workforce แม่บ้าน ตรวจคนเกิน กดเลือกเมนู Workforce เลือกวันที่ที่ต้องการตรวจ เลือกเขตที่ต้องการตรวจ เลือกกะที่ต้องการตรวจ ตรวจหลายจุดก่อนที่จะตรวจคนเกิน กดพนักงานเข้าจุดถูกต้อง กดยืนยัน หลังจากตรวจคนเข้างานเสร็จแล้ว เราจะพบคนเกิน เราจะทำการตรวจคนเกิน กดตรวจ กดเลือกสาเหตุ กดตรวจแล้ว กดยืนยัน ตรวจเสร็จสิ้น จะทำการตรวจให้ดูอีกหนึ่งคน ตรวจเสร็จสิ้นการตรวจคนเกิน ก็จะขึ้นเกินจุด